ชินเจ้า สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกๆคน ก่อนที่เราจะเริ่มรับข้อมูลในวันนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักกับคุณครูแต่ละท่านกันก่อนเลยนะคะ คนแรกนะคะครูพี่พลอย คนที่สองครูพี่มุก คนที่สามครูพี่ปอ คนที่สี่ครูพี่แนน และคนที่ห้าครูพี่บีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องสงครามของเวียดนามนะคะ จะมีสงครามอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ สงครามเวียดนามนะคะอยู่เป็นสงครามระหว่างเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้นะคะ สนับสนุนโดยสหรัฐอเมริกานะคะ เพื่อตัดสินว่าควรรวมเวียดนามเป็นหนึ่งเดียวตามข้อตกลงเจนีวาคศ 1954 หรือไม่ ในประเทศเวียดนามนะคะ เรียกสงครามนี้ว่าสงครามปกป้องชาติจากอเมริกัน หรือสงครามอเมริกัน หรือสงครามเศรษฐกิจค่ะ สงครามเวียดนามนะคะ มีอีกชื่อหนึ่งว่าสงครามอินโดจีน ครั้งที่สองสำหรับชาวเวียดนามพวกเขาเรียกว่าสงครามอเมริกันนะคะ ตามความจริงแล้วสงครามอินโดจีนนะคะ มีหลายครั้งก่อนหน้านี้ไม่ว่าตอนที่ไทยนะคะทำสงครามกับฝรั่งเศสเพื่อยึดบางส่วนของอินโดจีนนะคะ คือในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะ หรือญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามายึดภูมิภาคอินโดจีนจากฝรั่งเศสนะคะ แต่การนับอย่างเป็นทางการของฝรั่งนั้นจะถือว่าสงครามอินโดจีนนะคะ เกิดขึ้นครั้งแรกในช่วงระหว่างปี 1945 นะคะ ถึง 1954 อันหมายถึงตอนที่ฝรั่งเศสเนี่ยพยายามกลับมาครอบครองอินโดจีนอีกครั้งนะคะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 ซึ่งจะกลายเป็นผลต่อเนื่องไปถึงสงครามเวียดนามครั้งต่อไปนะคะ ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ขบวนการเวียดมินได้ถือกำเนิดขึ้นนะคะ โดยฮีจิมินนะคะเป็นผู้นำ เวียดนามได้ตั้งกองบัญชาการกองโจรขึ้นนะคะ โดยได้รับการสนับสนุนกำลังนะคะ และอาวุธจากสหรัฐอเมริกานะคะ แต่กำลังของการรบของเวียดมินนะคะ นั้นยังเป็นกองกำลังที่เล็กๆนะคะ ยังไม่สามารถที่จะไปต่อต้านพวกญี่ปุ่นได้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะสถานการณ์เริ่มเปลี่ยนแปลงไปคือญี่ปุ่นได้ปลดอาวุธ และขังทหารฝรั่งเศสประจำอินโดจีน จึงเป็นการเปิดโอกาสให้ชาวเวียดนามกลุ่มต่างๆนะคะ ได้เริ่มต่อสู้เพื่อเป็นเอกราชนะคะ โดยมีผู้นำคือเบาไต่ได้สถาปนาตนเองซึ่งเป็นจักรพรรดิแห่งเวียดนามนะคะ แต่ผลไม่สำเร็จค่ะ เพราะกลุ่มเวียดมินนะคะ ได้สั่งให้ประชาชนต่อต้านญี่ปุ่น แต่คำสั่งนี้มีเจตนาแอบแฝงนะคะ เพื่อหวังผลประโยชน์อีกทางหนึ่งนะคะ โดยมีเจตนาทางป้องกันไม่ให้ฝรั่งเศสเนี่ยกลับมามีอำนาจในเวียดนามอีกครั้งนะคะ
หัวข้อต่อมานะคะ ประกาศเอกราชในเวียดนาม
จากกลุ่มเวียดมินนะคะได้สั่งให้ประชาชนต่อต้านญี่ปุ่น ได้ผลดีมากในทางภาคเหนือของประเทศ จักรพรรดิเบาไตนะคะ ได้สละตำแหน่งประมุขของประเทศแล้วมาจัดตั้งรัฐบาลชั่วคราวขึ้นค่ะ และประกาศเอกราชในเวลาต่อมา ความสำเร็จในการยึดอำนาจครั้งนี้นะคะทำให้พวกคอมมิวนิสต์ที่ปะปนอยู่ในหมู่ชาตินิยมเวียดนาม สามารถตั้งตนในหมู่คณะชั้นนำของขบวนการปฏิวัติได้ค่ะ
ต่างชาติเข้าแทรกแซง
ฝรั่งเศสนะคะยังมีความพยายามที่จะยึดครองอำนาจเวียดนามอยู่ แต่โอกาสนะคะยังไม่อำนวย แต่ต่อมาเวียดนามก็ตกอยู่ในสภาพอันเดิม อีกครั้งหนึ่ง เพราะมหาอำนาจฝ่ายพันธมิตรผู้ชนะสงครามได้เข้ามายึดครองแทน โดยมีอังกฤษนะคะเข้ามายึดครองภาคใต้ของเวียดนาม จีนคณะชาติยึดครองทางภาคเหนือของเวียดนาม ชาวเมืองนะคะต่างไม่พอใจในการกระทำของอังกฤษ นายพลเกรซี่ผู้บัญชาการกองทัพอังกฤษในเวียดนาม ได้ประกาศกฎอัยการศึกในเขตที่ยึดครองสำหรับฝรั่งเศสนะคะมีทหารจำนวนเล็กน้อย ได้มาถึงไซงอนแล้ว ไปยึดตึกที่ทำการของรัฐบาล หรือฟื้นอำนาจของฝรั่งเศสใหม่ค่ะ
ต่อมานะคะได้เกิดขบวนการขบวนการหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่าขบวนการผู้รักชาติ โดยผู้นำในขบวนการนี้นะคะก็คือโฮจิมินห์ค่ะ โฮจิมินห์นะคะได้เริ่มเล็งเห็นถึงความเสียเปรียบพยายามที่จะเอาชนะฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งการกระทำของเขานะคะ เขาได้รวบรวมชาวเวียดนามนะคะ ที่มีหัวชาตินิยมนะคะ ไปเป็นพวก และเพื่อเป็นการปกปิดการหนุนหลังของพรรคคอมมิวนิสต์นะคะ พร้อมกับแสดงให้ประชาชนเห็นว่าเป็นขบวนการผู้รักชาติ โดยเขานะคะได้สั่งยุบพรรคคอมมิวนิสต์อย่างเปิดเผย และจัดตั้งแนวแห่งชาติขึ้นแทนนะคะ ส่วนพรรคคอมมิวนิสต์นั้นก็ได้กลายเป็นองค์กรใต้ดิน และดำเนินการอย่างลับๆเป็นเวลาต่อมาค่ะ ประเด็นต่อมาที่จะพูดถึงนะคะ ก็คือประเด็นการทำข้อตกลงระหว่างจีนกับฝรั่งเศสนะคะ ภาคเหนือของเวียดนามนะคะ เป็นที่มั่นของขบวนการเวียดมินนะคะ ซึ่งมีกองทัพจีนอาศัยอยู่นะคะ ฝรั่งเศสอยากให้จีนนะคะ ถอนตัวออกไปค่ะ เพื่อจะได้ปราบพวกเวียดมินนะคะ แล้วก็ยึดภาคเหนือคืนได้สะดวกขึ้นค่ะ ฝรั่งเศสได้ทำข้อตกลงกับเจียงไคเชกนะคะ โดยยกเลิกสิทธิพิเศษในจีนนะคะ เพื่อแลกกับการถอนทหารจีนออกไปจากภาคเหนือของเวียดนามค่ะ โฮจิมินห์พอเข้าใจถึงผลของข้อตกลงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการปะทะกับฝรั่งเศสแล้วก็จีนนะคะ จึงยอมให้ฝรั่งเศสยึดที่บางแห่งในภาคกลางและภาคเหนือ เพราะว่าขณะนั้นนะคะ โฮจิมินห์ไม่ต้องการที่จะรบหรือต่อต้านกับชาติใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ฝรั่งเศสและเวียดนามมินนะคะ พยายามตกลงกันโดยสันติวิธี โดยที่โฮจิมินห์นะคะยอมให้ฝรั่งเศสเนี่ยเคลื่อนกำลังเข้ามายังฮานอยและไฮฟอง ส่วนฝรั่งเศสนะคะก็ได้ตอบแทนโดยการรับปากว่าจะให้เวียดนามนะคะเป็นประเทศเสรี แต่ผลที่ได้รับก็คือการประชุมเจรจากันระหว่างสองประเทศนั้นนะคะไม่ลงรอยกันมากขึ้น เพราะการประชุมส่วนใหญ่นะคะ จะเกี่ยวกับปัญหาทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรม ไม่ได้กล่าวถึงเสรีภาพเลยนะคะ ฝรั่งเศสเนี่ยจึงจะยึดครองด้วยกำลังทหาร ในช่วงเวลานี้นะคะได้เกิดเหตุร้ายในไฮฟองนะคะหลายครั้ง ฝรั่งเศสเนี่ยระดมยิงหมู่บ้านไฮฟองเสียหายเป็นจำนวนมากมายนะคะ จึงทำให้ฝ่ายเวียดนามมินนะคะเห็นว่าการตกลงโดยสันติวิธีกับฝรั่งเศสเนี่ยคงไม่เป็นผลนะคะ จึงได้สั่งเคลื่อนกำลังพลโจมตีกองทหารฝรั่งเศสนะคะ ทั่วประเทศทันทีนะคะ ในวันที่ 19 ธันวาคม คศ 1946 ค่ะ ชาวเวียดนามสังกัดกลุ่มชาตินิยมนะคะ คิดจะปรองดองกับฝรั่งเศส โดยจะยอมรับการปกครองของฝรั่งเศสแลกกับสัญญาให้เอกราชที่สมบูรณ์ แต่ฝรั่งเศสเนี่ยไม่ได้สนใจจึงทำให้พวกชาตินิยมเนี่ยพยายามจัดตั้งแนวสหภาพชาตินิยม และการต่อต้านฝรั่งเศส ต่อมานะคะฝรั่งเศสเนี่ยได้เสนอต่อเวียดนามให้มีเสรีภาพในวงรอบแห่งสหภาพฝรั่งเศส แต่ก็ไม่ได้ให้ความแน่ชัดในทางปฏิบัติ จึงเป็นเหตุให้พวกเวียดนามมินนะคะไม่พอใจฝรั่งเศส ได้ทำการกวาดล้างชาวเวียดนามด้วยกันเองที่สนับสนุนข้อเสนอของชาวฝรั่งเศสนะคะ ฝรั่งเศสเนี่ยได้แก้ไขข้อผิดพลาดโดยการเชิญเบาไตนะคะขึ้นเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาล แต่ก็ไม่ได้เกิดผลดีแก่ฝรั่งเศสนะคะ และเบาไตเนี่ยก็ไม่ได้เป็นที่นิยมของประชาชนด้วย ต่อมานะคะสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้เริ่มเข้ามาช่วยฝรั่งเศสในการรบกับเวียดนามมินนะคะ สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้เข้าไปพัวพันกับเวียดนามมากยิ่งขึ้น ซึ่งรวมไปถึงค่าใช้จ่ายในด้านการทหารเศรษฐกิจก็เพิ่มขึ้นอีกด้วย
30 เมษายน พ.ศ. 2518 สงครามเวียดนามได้ยุติลงอย่างเป็นทางการ หลังจากที่ทหารเวียดนามเหนือได้เข้ายึดเมืองไซ่ง่อนได้สำเร็จ นักศึกษาและประชาชนชาวอเมริกันจำนวนมากได้ออกมาเดินขบวนประท้วงสงครามนี้ ในที่สุดก็มีการลงนามในข้อตกลงสันติภาพปารีส เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2516 หลังจากอเมริกาถอนกำลังทหารออกไป กองทัพเวียดนามเหนือก็บุกยึดเมืองไซ่ง่อนได้สำเร็จ เวียดนามทั้งสองรวมเข้าด้วยกัน เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม พ.ศ.
2518 แล้วประกาศใช้ชื่อประเทศใหม่ว่า สาธารณรัฐเวียดนาม สงครามเวียดนามเกิดขึ้นหลังจากมีการทำอนุสัญญาเจนีวาในปี พ.ศ. 2497 ซึ่งได้กำหนดให้แบ่งเวียดนามออกเป็นสองส่วน โดยใช้เส้นรุ้งที่ 17 เหนือ ก่อนที่เวียดนามเหนือจะเริ่มรุกรานเวียดนามใต้ในปี พ.ศ. 2502 นับเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามที่ยาวนานกว่า 10 ปี สงครามเวียดนามเป็นสงครามระหว่างฝ่ายคอมมิวนิสต์ ซึ่งสหภาพโซเวียตและจีนให้การสนับสนุนคือ เวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ ซึ่งเป็นฝ่ายประชาธิปไตยที่สหรัฐอเมริกาและประเทศพันธมิตรรวมทั้งประเทศไทย และได้มีการยุติลงอย่างเป็นทางการหลังจากที่ทหารเวียดนามได้บุกยึดเมืองไซ่ง่อนได้สำเร็จ และประกาศใช้ชื่อประเทศใหม่ว่า สาธารณรัฐเวียดนาม